สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมข้อมูลรถใหม่รถจักรยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เรามีเครื่องจักรกลการเกษตรสุดล้ำจากญี่ปุ่นที่จะมาพลิกโฉมงานเก็บเกี่ยวในยุคใหม่ กับยานมา YH 880 รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยดีไซน์ดุดันและประสิทธิภาพเหนือชั้น ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ายานมา YH 880 2026 นี้เป็นหนึ่งในคอมไบรุ่นท็อปที่ออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการของเกษตรกรยุคใหม่ ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและความทนทานตัวเครื่องมาในโทนสีแดงและขาวที่เป็นเอกลักษณ์ของยานมาทำให้ดูสวยโดดเด่นแม้จะจอดอยู่ในโชว์รูมหรู ดีไซน์ภายนอกของยานมา YH 880 2026 มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่โครงสร้างที่แข็งแรงกว่าเดิม พร้อมการออกแบบให้รองรับสภาพการใช้งานที่หนักหน่วงในทุกสภาพอากาศ ระบบไฟส่องสว่างเลดรอบคันเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน ชุดหัวเกี่ยว เฮดเดอร์ ขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้เก็บเกี่ยวได้อย่างรวดเร็ว และลดการสูญเสียของผลผลิต ส่วนด้านข้างของตัวเครื่องจะเห็นถึงระบบล้อและแทร็กที่แข็งแรงทำให้สามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ลุยโคลนหรือพื้นดินนิ่มได้อย่างมั่นคง โครงสร้างทั้งหมดถูกทดสอบความทนทานอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่ากับการลงทุน ในส่วนของด้านหลังยานมา YH880 2026 มาพร้อมระบบลำเลียงและท่อปล่อยเมล็ดที่สามารถปรับทิศทางได้ง่าย ทำให้การขนถ่ายผลผลิตเข้าสู่รถบรรทุกเป็นไปอย่างรวดเร็ว ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดเวลาหยุดพักและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานต่อเนื่อง ถ้าดูจากมุมบนจะเห็นได้ว่าพื้นที่เก็บเมล็ดหรือถังเก็บ Grain Tank มีความจุที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน สามารถทำงานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องหยุดพักเพื่อขนถ่ายเมล็ดบ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังมีฝาปิดแบบป้องกันฝุ่นและความชื้น ช่วยรักษาคุณภาพของผลผลิตได้เป็นอย่างดี เมื่อมาดูภายในห้องโดยสารของยานมา YH880 2026 ต้องบอกเลยว่ามีความทันสมัยและให้ความสะดวกสบายในระดับสูง เบาะนั่งแบบปรับระดับได้ตามสรีระ พร้อมระบบกันสะเทือนเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงาน พวงมาลัยและแผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเหมาะสม มีหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วอัตราการเก็บเกี่ยวปริมาณผลผลิตและการแจ้งเตือนสถานะเครื่องจักร ระบบควบคุมหลักของยานมา YH880 2026 ใช้งานง่าย และแม่นยำเกษตรกรสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว เช่นความสูงของหัวเกี่ยวความเร็วในการเคลื่อนที่และการควบคุมระบบปล่อยเมล็ดทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านเครื่องยนต์ยานมา YH880 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียรุ่นล่าสุด ให้พลังงานที่แรงต่อเนื่องและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบระบายความร้อนถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูง ทำให้ทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในสภาพอากาศร้อนจัด หนึ่งในจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วคงที่ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณผลผลิต และระบบปรับหัวเกี่ยวตามสภาพพื้นที่โดยอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การทำงานรวดเร็วขึ้นและลดความเหนื่อยล้าของผู้ปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยานมายังให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษา ตัวเครื่องถูกออกแบบให้เข้าถึงจุดซ่อมบำรุงได้ง่าย เช่นฝาครอบเครื่องยนต์ที่เปิดกว้าง ระบบทำความสะอาดตัวกรองที่สะดวก และจุดหล่อลื่นที่มองเห็นชัดเจน ช่วยประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ถ้าพูดถึงความคุ้มค่ายานมา YH880 2026 ถือเป็นเครื่องจักรที่ตอบโจทย์เกษตรกรรายใหญ่ที่ต้องการความเร็ว ความแม่นยำและความทนทานในระยะยาวการลงทุนในเครื่องรุ่นนี้ไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยว แต่ยังช่วยลดต้นทุนแรงงานและเวลา และด้วยการออกแบบที่ทันสมัยบวกกับเทคโนโลยีที่ใส่มาเต็มคันทำให้ยานมา YH880 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรทำงานแต่ยังเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะยกระดับการเกษตรให้ก้าวสู่ยุคใหม่ สำหรับใครที่สนใจยานมา YH880 2026 สามารถติดต่อสอบถามตัวแทนจำหน่ายยานมาในประเทศไทยเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือเข้าไปชมตัวจริงในโชว์รูมหรูที่จัดแสดงอยู่ รับรองว่าท่านจะได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีขั้นสูงของเครื่องรุ่นนี้อย่างใกล้ชิด นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับยานมา YH880 2026 คอมไบรุ่นใหม่ที่พร้อมลุยทุกพานกิจการเก็บเกี่ยวอย่างมืออาชีพ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ